สวัสดีครับทุกท่านมาถึงที่วัดสุทัศน์เทพวรารามแล้ว ทุกท่านจะต้องเห็นนี้แล้ว ว่าเราจะต้องทำที่นี้สำเร็จ ดูวัดสุทัศน์นะครับทุกท่าน
ไปยืนถ่ายตรงนู้น
ว่าเราศักดิ์สิทธิ์
ไปยืนถ่ายข้างหลัง
เป็นพุทธคุณบูชาได้ตั้งแต่ อดีตจนมาถึงปัจจุบันนี้ครับ วัดสุทัศน์วัดนี้จะเป็นวัดที่สวยงามที่สุด
ไปยืนถ่ายข้างหลังนู่นไป
สวัสดีผมจะเดินทางไปข้างหลัง เอา อันนะทุกท่าน สา ธุ สัง ฆานัง สังฆัง นังกาตา ปุริดัง ผมมาถึงข้างหน้าของท่านแล้ว อิตาตังกานัง นังกาตาวิ อินังอิตังหัง ละนังกาชา มิอธิปันโนอิรุทังสาลานังกาชามิปังอิรุทังสาลานาอามิ กาวิ ติปาโรอิสุขตัง สนังกาชา มิ ลาลาโลมังโคน